มาแล้ว นี่เพิ่งเข้าเกมครั้งแรกเลย All Star Tower Defense คือแบบมีคนแนะนำมาเยอะมากไม่เคยเล่น ไม่มีโอกาสได้เล่นอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ยโกคู โอ้บ้าเดี๋ยวเพลงดังไปเพลงดังไป โกคูระดับ rare เหรอเนี่ยนารูโตะระดับ rare เฮ้ยว้าว แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ ผมขอปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะ ปิดเพลงก่อนนะครับแล้วก็เปิดเสียง โอเค เวลาเราเล่นเราต้องเข้าไปทางไหน Story Mode เหรอหรือว่าเป็นแบบ Infinity Mode Play Mode Summoning ไปไหนก่อนครับ Story Mode Infinity Mode Play Mode หรือว่า Summoning Free Gem and Coin เอ้ย free gem จัดไปวะ gem กับ coin นี่มันเอามาทำอะไรอ่ะ เอ้ยของฟรีเราชอบเราเดินมาตรงนี้ก่อนเลยเพราะมันคือของฟรี นะครับผมป๊าบเขาให้ อุ้ยอะไรอ่ะ เอาเป็นงั้นไปนะ นี่กดรับเลย เอานะมันกดรับไม่ได้อ่ะ เอา มันจะให้ AFK เอาเหรอ อ๋อ story เหรอต้องเล่นโหมด story ใช่ไหม โอเคครับตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ รอแป๊บนะเหมือนว่ามันโหลด เอ้าทำไมคนเต็มไปหมดเลยรอบเนี้ย ไอ้ gem and coin นั่นมันรับไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้า story mode แล้วกันทางนั้นนะครับ โอ้คนอื่นเขาเวลเยอะกันแล้วอ่ะผมเวล0อยู่เลยอ่ะ เลเวล15ปลดล็อกแล้วไอ้ช่องว่างนี่มันคืออะไร ช่องว่างนี่คืออะไร เฮ้ยอ๋อนี่ไง ช่องว่างนี่คือใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเค โอเค อุ้ย อะไรกัน ไม่มานั่งอย่างนี้ โอ้การโจมตี damage 10อันนี้ damage 35โกคูนี่โหดว่ะ damage สูงว่ะ โอเคจัดไปครับผม Story Mode ครับ เข้ายังไง Story Mode ขึ้นยานใช่ปะ อ๋อขึ้นยานนะครับโอเค เอ้านาโน ขึ้นยานไปไหนอ่ะ นาเมกไปดาวนาเมกโอ้แบบสดดาวนาเมก ใช่เหรอ พี่แม็กเลือกด่าน เอาด่านดาวนาเมกนี่แหละเลือกเลยใช่ปะ จัดไป เอ้าเข้ามาด้วยกันได้ใช่ไหมนาโน เฮ้ยทำไมเองมีลูฟี่ด้วยอ่ะ มันก็เท่เกินมีลูฟี่ด้วยว่ะ คือผมเล่นด่านอื่นไม่ได้ผมต้องเล่นด่านดาวนาเมกก่อนแล้วมากันนาโน2 คน ชิบหายแล้ว ไหวหรือเปล่า ว่าแต่นาโนมีลูฟี่นี่หว่าได้อยู่ได้อยู่โอเคได้ ไหนเราต้องป้องกันจุดนี้ใช่ปะ แล้วจุดที่มันมาก็คือจุดนี้อันนี้คือจุดพวกที่พวกมันจะออกมาใช่ปะ โอเค ผมจะจัดก่อนเลยโดยการซื้อโกคู เอาวางตรงไหนดีวะเนี่ย อ๋อโกคูต้องยืนข้างบนเหรอ อย่างนี้ใช่ปะ โอ้โหโกคูโคตรโหดอ่ะ ดูโกคูผมครับเอ้าทำไมมันปล่อยพลังได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ อ๋อ ปล่อย2 ทีตายแต่ว่าชาร์จนานมาก นะครับผม speed แบบค่อนข้างนานครับ อัพได้เหรอ อัพเกรดได้ใช่ปะอัพยังไงเนี่ย อ๋ออัพเกรด350 บาทโอเค10 วิ อ๋อมันโจมตีครั้งหนึ่งอะโจมตี10 วิใช่ปะ โอ้ไม่เกินไปว่ะโจมตีครั้งหนึ่ง10 วิโคตรนานเลยอะ ซื้อนารูโตะดีกว่าแบบนี้ นี่ซื้อนารูโตะครับ ปลาดาวกระจาย ปลาดาวกระจาย ปึก เบามากปลาดาวกระจายเบามากเบาจริงเบาแบบเบาในเบาอีกครั้งหนึ่งอะ เฮ้ยมันเบาเกินไปเปล่านารูโตะจริงนะ ตายแล้ว สู้สู้สู้ เราเลือกให้มันตีได้ไหมว่าจะตีตัวไหนเอาไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหนี่มัน เดียว โอเค อัปเกรดก่อนดีกว่า เฮ้ยปา2 ทีแล้วปักปัก สุดยอดมันต้องงี้เลย เฮ้ยนารูโตะก็โหดเหมือนกันนี่หว่า โกคูอัปเกรดแค่600เองอะอัปเกรดโกคูดีกว่าว่ะ เราต้องผ่านให้ได้15 wave เหรอ ยากเกิน15 wave จัดไปโกคู โอเคครับ <laughs> โอ้ตีได้ไกลเหมือนกันนะ โกคูนี่8 วิต่อครั้งหนึ่ง8 วิต่อการโจมตีครั้งหนึ่งนานมากส่วนนารูโตะนี่2 วิ2 วิจะโจมตีครั้งหนึ่งนะครับนารูโตะนี่ถือว่าดีมากเลย มันต้องงี้ดิวะ2 วิโจมตีครั้งหนึ่งนี่ถือว่าโอเคนะครับ ผมสั่งซื้อนารูโตะอีกตัวหนึ่ง7 วิโจมตีครั้งหนึ่งโคตรโหดเลยว่ะ โหดเกิน ด่านแรกผมยังไม่ผมเลเวล0อยู่เลยนะโนเวล38แล้ว <laughs> อย่างได้ ฉีดมัน ว่าโกคูนี่โหดสุดละในบรรดาทหารของผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็น tier 1เฮ้ย เอาลูฟี่มายังไงอ่ะเฮ้ย อ๋อลูฟี่มันยืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วโอเค เงินพุ่งเรื่อยๆครับเงินพุ่ง เดี๋ยวอัปเกรดนารูโตะดีกว่านะ damage 18แรงไกลด้วยโอ้โหนารูโตะตีไกลมากเลยตอนนี้ โจมตีดอกละ18 damage นะครับ powerful ตัวหนึ่งเลือดประมาณ90อ่ะโอ้เกินเลือด90อย่าเพิ่ง next wave อย่าเพิ่ง next wave เอาโอ้ next wave เลยเหรอโอ้ไหวแล้วเนี่ยโอ้ไหวนี่หว่า ไหวก็เอา จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้เราเน้นปริมาณมันจะไม่ดีกว่าเหรอผมว่า เราเล่นแบบเน้นปริมาณดีกว่าผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ คาถาแยกเงาพันล่างของนารูโตะ นี่แยกเงาพันล่างครับจัดไป <laughs> แยกเงาพันล่าง <laughs> มีนารูโตะ4ตัว <laughs> อย่างได้วะแยกเงาพันล่างวะ ผมเพิ่มนารูโตะเพิ่มก่อนนะแยกเงาพันล่างนะ นี่ แยกเงาพันล่างครับ สุดยอดไหม ถามว่าสุดยอดไหมสุดยอด เอาวางตรงไหนได้วะเนี่ยตรงนี้ได้ไหม โอเคได้อยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหดเกิน อู้แต่ว่าอันนี้เท่มากเลยว่ะนาโน ลูฟี่ร่างนี้อ่ะ นี่เราต้องผ่านให้ถึงด่านที่15ใช่ไหม โอเคครับเราต้องผ่านให้ถึงด่านที่15นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าผมน่าจะต้องมีโกคูอีกสักตัวหนึ่ง 9 8 7ที่ลองไปสุ่มตัวดูอ๋อมันเอาเงินไปสุ่มตัวใช่ปะ ได้เลยได้เลย โอ้แต่ถ้าเองมาช่วยพี่แบบนี้พี่เล่นสบายขึ้นเนี่ย หรือว่าคือถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเราถ้าเราไปคนเดียวเราอาจจะไม่ไหวแต่ถ้าเรามีเพื่อนมาด้วยเนี่ยก็คือไหวใช่ปะ นารูโตะมันมีแบบโจมตีหนึ่งครั้งไหมแบบว่าถ้าเราอัพถึงขั้นสูงๆแล้ว อ๋อถ้ามีเพื่อนก็จะเล่นสบายใช่ปะ ดีโอ ไอดีโอแม่งตีโหดจริงว่ะ เห็นมันตีแล้วแบบ อัปเกรดครับผม นารูโตะขั้นเต็มจิ้งจอกเก้าหาง เปิดโหมดพลังจิ้งจอกเก้าหางแล้วตอนนี้ <laughs> โคตรโหด wave 11แล้วครับคือถ้าผ่าน wave 15ได้นี่ก็แบบ จบในเรื่องที่1ใช่ไหม เฮ้ย นารูโตะแม่งโคตรเท่เลย แต่ว่านารูโตะมันอัพได้3ขั้นแต่ถ้าไปโกคูอ่ะโกคูอัพได้4ขั้น โกคูนี่คือ โอ้โหพลังออร่าจับครับโกคูเนี่ย สามารถอัพได้แบบดีที่สุดคือโจมตี5วิโจมตีครั้งหนึ่งคือดีที่สุดของโกคูแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า โอ้โห มันสบายแล้วอย่างนี้สบายแล้วเนี่ย รอผ่านด่านอย่างเดียวเลยครับอัพโหดขนาดนี้นะ เฮ้ยโหดเกินต้องมีจิ้งจอกเก้าหางอีกตัวแล้วอย่างนี้ <laughs> คาถาแยกเงาพันล่างกองทัพนารูโตะ สวัสดีครับสวัสดีสิทธิ์จานกองครับผม ชากิตทีวีอเดสนะครับ ไอ้ครับถ้าแก้ไม่ได้ผมให้300 บาทแอดตัวเสริมโหลดหมดแล้วครับทำไงดีผมจะตายแล้วอุ้ยจักรพรรดิ มันขึ้นว่าไงอ่ะ ทุกคนใส่เสื้อสีเทาได้ครับได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดการให้ครับ เดี๋ยวรอจบด่านนี้ก่อนนะถ้างั้นเนี่ย ก็ขอจบด่านนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> รู้สึกว่าศัตรูไม่ได้ออกมาเลยอ่ะดูดิมันออกมามันก็คือเลือด200ออกมาทีเดียวตายอ่ะเลือด200อ่ะเกินไปเปล่า เลือด200ออกมาทีเดียวตาย โหดร้ายมาก ทุกคนรวมพลัง next wave เอาว่ะ ตอนนี้มีจิ้งจอกเก้าหาง2ตัวนะ มันโจมตีครั้งละ 1.3 วินะครับนารูโตะเนี่ยถ้าอัพเต็มสุดก็คือโจมตีครั้งละ 1.3 วิจะโจมตีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย โอ้โหหมัดปืน ด่านสุดท้ายแล้วครับทั้งหมดอันนี้ก็ด่านสุดท้ายแล้วใช่
แบบนี้มันแย่เลย
เฮ้ย
แบบนี้มันแย่มันแย่มันแย่แบบ
ครับ 15 บาทแมปใหม่
โอ้นัช
นี้มัน
กำลังทำ
ชา
แย่เลย
ครับแอด นี้ครับ15 บาทแมปใหม่กำลังทำครับแอด
แบบใหม่กำลังทำ ขอบคุณครับขอบคุณนัชชาที่โดเนทมา15 บาทด้วยนะครับผมจัดไปครับรอชมอยู่นะ แล้วถ้าผมผ่านด่านนี้ได้ผมจะขึ้นเลเวลไหมเนี่ย ไม่ได้โผล่ครับไม่ได้โผล่เอ้ยบอลเกงกี้เฮ้ยโอ้โห ใครปล่อยบอลเกงกี้เนี่ย เฮ้ยโหดเกินไปโหดเกินไปปล่อยบอลเกงกี้ด้วย <laughs> เถื่อนชิบหาย ตูม ตูม ตูมโอ้โหโหดร้ายว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โหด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  ผมว่า ก็น่าจะจบแล้วนะตรงนี้ไม่มีอะไรละ แต่โกคูเนี่ยมันต้องอยู่บนมันต้องอยู่ข้างบนเหรอ ถ้าเล่นโกคู ต้องอยู่ข้างบนบนเขาอะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ นี่โกคูแบบได้ว่ะโกคู mini boss เอ้า mini boss มาแล้ว mini boss โอ้โห mini boss ตายอย่างไว โอ้เกินไป จบแล้วเหรอจบยังนาโน จบแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ได้ทหารมาใหม่ได้ทหารอะไรวะเนี่ยโคตรกากเลย ฮะ อะไรกันเนี่ย ว้าว จบแล้วนะ เฮ้ยโหดเกิน ด่านที่1เรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ ได้เลยนะผมว่านะเดี๋ยวผมลองไปสุ่มตัวดีกว่า นะครับ มุ่งสู่เวล2มุ่งสู่เวล4ได้เกมมานะครับเกมนี้เอาไปทำอะไรเนี่ยเกมนี้น่าจะเอาไปสุ่มนะครับตอนนี้ผมมี125เกม นะครับที่สุ่มเนี่ยน่าจะเป็นจุด summoning ใช่ไหม ก็จะมีอัตรา drop นะครับเฮ้ย5ดาว 2% อัตรา drop จินเบ นะครับ 8% อัตรา drop นารูโตะนะครับอันนี้พวกนี้ก็แบบแตกต่างกันไป อ๋อ ผมมีแต่คนเลเวลเยอะๆว่ะ เท่มากเลย สำหรับผมแล้ว อ๋อ Oh my god เฮ้ย คูณ10นี่ใช้เท่าไหร่คูณ10ใช้450ผมรอให้คูณ10แล้วค่อยใช้ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนะมันมีโค้ดไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโค้ดน่าจะมีโค้ดนะ All Star Tower Defense โอ้โหโค้ดเต็มเลยว่ะ แล้วถ้าจะเติมโค้ดนี่ทำไง แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ที่เติมโค้ดใช่ปะ อันนี้50เกม นี่150นี่200นี่200นี่50อันนี้150มีกี่เกมเนี่ยโอ้มี900ใส่เลย วู้เฮ้ย กอนเฮ้ยได้กอนว่าเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย โอ้ยกอนนี่สุดยอดเลยกอนนี่ดีมากนะครับพระเอกครับ นะ เอ้ไม่เอาไม่เอา ผมได้กอนมาผมว่าผมคุ้มแล้ว โอ้ทำไมมันได้ตัวซ้ำเนี่ย คือได้ตัวซ้ำรอมาอัปเกรดได้ปะ โอ้ my god ตัวซ้ำทั้งนั้นเลยอะครับโหอะไรครับเนี่ย โอ้ไม่เอาได้ไหม โอ้อะไรทำไมได้แต่ตัวซ้ำอ่ะ เฮ้ยเกินไปเกินไปเปล่า มันมีแต่ตัวซ้ำอะครับซึ่งไอตัวซ้ำเนี่ยผมเอามาทำอะไรได้ อัพเวลได้ใช่ไหม evo ถ้าเป็น evo นี่ต้องอ๋อต้องการพวกนี้ที่จะผสม อย่างนั้นเอง อ๋อตู้จะรีทุกชั่วโมงโอเค โอเคโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว4ดาวใช่ปะ4ดาว ผมจะใส่กรเข้าไปแล้วกัน นี่ กร น่าจะโหดครับ อันนี้ตีห้าทีตีครั้งหนึ่งไอ้นี่ตีเร็ว บาคุโกเนี่ยเป็นแบบสายตีเร็วมันจะเหมือนกันนารูโตะเลยเป็นสายเดียวกัน แต่ว่าระยะจะไกลกว่าแล้วก็แรงกว่า เฮ้ยทำไมบาคุโกมันตีแรงกว่านารูโตะวะเนี่ย damage มัน13แล้วแรงระยะมันไกลกว่าแล้วมันตีแรงกว่าทำไมวะ แสดงว่าไอ้บาคุโกเนี่ยดีกว่านารูโตะใช่ไหม โอเค ถ้าบาคุโกดีกว่านารูโตะผมจะใช้บาคุโกแล้วกันทั้งนั้น ส่วนโกคูนี่แรงแรงมากแรงเกินอ่ะแรง damage อ่ะ35ระยะเนี่ยไกลแต่ว่าถ้าเทียบกับกรแล้วเนี่ยผมว่ากรเนี่ย damage แรงเท่าโกคูเลย แต่ว่าระยะจะใกล้ไปหน่อยแต่ความเร็วเร็วกว่าผมว่าเอา แต่ราคาก็แพงกว่าเหมือนกันนะ โกคูนี่ราคามัน300นะกอนแม่ง450กอนมันโหดจริงครับแต่มันราคามันแพงไปหน่อย โอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะ อ่าฮะ มันจะรีทุกๆชั่วโมงใช่ไหมไอ้ตู้เนี่ยเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาดูใหม่แล้วกันนะครับ Time Unit New Character ก็อีกประมาณ45นาทีนะครับ เมื่อ45นาทีโหลดเสร็จปั๊บเราก็เดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มตอนนี้เราจะได้ตัวพวกนี้เราจะได้พวกนี้แต่ผมได้กรมา1ตัวเนี่ยก็ถือว่าโอ้สุดยอดเลยดีมากนะครับได้กรมา1ตัว นะครับผมแต่จริงๆผมอยากได้จินเบย์นะ ไปสร้างรหัสต่ออุ้ย อะไรกันจินเบกากเหรออ๋อทำไมอ่ะ แสดงว่ากรนี่ดีแล้วใช่ไหม กรโหดไหม โอ้ถามกันอย่างนี้เลยนะกรโหดไหม นะ ดีมากโอ้สุดยอด ตัวใหม่อ๋อกรนี่คือตัวใหม่เหรอ เฮ้ยเจ๋วเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อน นะ เดี๋ยวมาต่อยาวๆ เห็นไหม เดี๋ยวมาต่อ ยาวๆ ตอนนี้ผมเลเวล4แล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้า Discord ไป เจอกันสวัสดีทุกคู่บ๊ายบายกินข้าวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันครับ